ต้องขอโทษแทนน้องผมด้วยครับ มันใส่เสื้อคาวามาดูมัน <laughs> โคตรหยามเลย คุณมาลองรถเขาคุณมาใส่เสื้อคาวา
ไม่มีเสื้อยามาฮ่าเมื่อยมากแต่มันชิบหาย
<laughs> โอ้ย ความสุขกระชับแล้วก็ smooth กว่า smooth กว่าเดิม smooth กว่าเดิมจริงๆ
เมื่อกี้นี้พี่ที่ขี่คือโหมด power หนึ่ง power หนึ่งนี่คือแรงที่สุด
อ่า ครับ รถเพิ่งมาได้ไม่กี่วันเอง พี่แกคงไม่ได้ไปทำอะไรมั้ง โอเค สวัสดีครับ ผมออฟเดนินจาจากช่อง The Gangs Rider นะฮะ วันนี้เรามี การไปทดสอบรถก่อนนะฮะ กับ Yamaha Test Ride นะฮะ ที่ อำเภอทุ่งสงนะฮะจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ปั๊มป่าทอง โอ้โห ฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ย วันนี้มีหลายรุ่นให้ลองนะ ไม่ว่าจะเป็น Yamaha อาร์ ซิกซ์ อาร์ เซเว่น เอ็ม ที ศูนย์เก้า อาร์ วัน ปี สองพันยี่สิบสอง อ่า Yamaha T-Max ห้าหกศูนย์ นะฮะ ก็เดี๋ยวไปลองไปลองทดสอบดู เอาจริงๆบางคันก็เคยขับมาบ้างแล้ว แต่ก็ ไปลองดูที่ว่า feel เนี่ยของอ่ารถรุ่นปีใหม่ๆเนี่ย โอ้โห ออกมา feel ของรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะโอเคไหมนะครับ อย่างเช่นอ่า เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ตัวตัวเก่าโอเคผมเคยขับนะ แล้วก็เคยขับทดสอบอยู่นิดนึงตัวใหม่ เดี๋ยววันนี้เราไปลองกันนะครับ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ตัวใหม่ ส่วน Yamaha อาร์ เจ็ด หรือ อาร์ เซเว่น เนี่ย ไม่เคยขับเลย อยากไปลองดู feel เหมือนกันว่าการขับการขับขี่จะเป็นยังไง โอเค ถึงปั๊มผาทองแล้ว โอ้โห มาจอดข้างหน้านี้เลยว่ะ รถทดสอบพร้อมนะฮะ เราเราต้องไปจอดตรงไหนเนี่ย ดูแบบไม่ เข้าใกล้เข้าไปเดี๋ยวเขาจะว่าเอาอันนี้มันงานของยามาฮ่า และดีอีพวกนี้แม่งใส่เสื้อคาวามาแม่งอย่างยาม เดี๋ยว พี่ชานนท์สามารถที่จะกระทืบได้เลยนะครับ ใจแม่งได้จริง โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ
ตัวอีกตัว
เออต้องขอโทษแทนน้องผมด้วยครับมันใส่เสื้อคาวามาดูมันโคตรหยามเลย คุณมาลองรถเขาคุณมาใส่เสื้อคาวา
ไม่มีเสื้อยามาฮ่า
ผมมีแต่ผมไม่ได้ใส่
ชื่อลงทะเบียนให้ผมหน่อยนะครับ
ครับผมได้ครับ
เป็นไงเมื่อวาน
เฮ้ยอาวัน
พี่ได้ไปกับเขามาไหม
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปเลย
อาทิตย์
อ่า first time S S R เจ็ด นะฮะ
ท่ออะไรเนี่ย ท่ออะไรสักอย่าง
อืม เฮ้ยคันมัน เฮ้ยคันมันก็ไม่ได้เล็กนะ
อืม
คันมันไม่ได้เล็กนะ
อืม
ตอนแรกดูว่าเล็กๆเอาเออตกลงมันก็ไม่ได้เล็กนะ อืม
เบาอ่ะ น้ำหนักเบา
อืม แฮนด์ก็ไม่ได้ต่ำมากแฮนด์กลาง
อัพขึ้นมา ได้เลยเจ็ดร้อย
แฮนด์สไตล์รถพวกไอ้สปอร์ตของยุโรปอะที่มันจะไม่มันมันจะไม่กดอย่างนี้ไงมันจะกลางออกมาเนี่ยประมาณนี้
พยายามทำองศาให้เข้าหา
อืม
ดอกไม้
แฮนด์ไม่ได้ไม่ได้ต่ำมากแล้วฮะ
เรื่องของวิธีการขับขี่
เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด กับ Yamaha อาร์ เจ็ด นะครับ
ก็จะได้ยาวอ่ะ
ตัวนี้เคยขับลองแป๊บแป๊บ ลอง feel แป๊บแป๊บ รถเบา torque มา เดี๋ยวได้ลองทดสอบกันลองดู อันนี้ก็เป็นแบบเอ่อ first look นะฮะ ไปเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปใครลองอะไรมั่ง
อาร์ เจ็ดไป
อาร์ เจ็ด เหรอ ไม่ลอง อาร์ เจ็ด ใช่ไหม โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ลอง
อาร์ วัน
อาร์ วัน สองพันยี่สิบสอง เขาบอกว่า อาร์ วัน สองพันยี่สิบสอง ก็คือยังเหมือนเดิมนะฮะทุกอย่างยังเหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามีการเปลี่ยนสีแล้วก็รู้สึกว่า quickshift จะเป็นตัวใหม่ เดี๋ยวมาลอง quickshift ตัวใหม่ดู ยังคงสูงเหมือนเดิม ครับผมได้ครับ ยังสูงเหมือนเดิมเลย อาร์ วัน เออชอบเลยบรรยากาศของตัว อาร์ วัน ตัวนี้นะฮะ ชอบชอบยังคงชอบ feel เหมือนเดิม บางคนบอกชอบ feel แล้วทำไม ชอบ feel อาร์ วัน ทำไมซื้อ แซด เอ็กซ์ สิบ ก็มันยังอยู่ในสายเลือดอะเรื่องของคาวาเนาะ โอ้ท่านั่งสบาย เดี๋ยวมาลองดู quickshift หน่อยดิ โอ้โห เฮ้ยนี่มันท่อเดิมทำไมมัน มียิงด้วยว่ะท่อเดิม อืม ไปรถวงกว้างเราเอาตีกว้างๆดีกว่าอย่าตีแคบ มันเละอีกแล้ว อีกอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมยังเลือก เซสิบเพราะว่าขาผมถึงอ่ะ โอ้ยสะใจว่ะ อืม เฮ้ยผมว่า quickshift แตกต่างจากเดิมจริงๆอันนี้สัมผัสได้แล้ว มันกระชับแล้วก็ไม่แข็งด้วยมันมัน smooth กว่าเดิมนะ quickshift smooth กว่าเดิมครับสองพันยี่สิบสองเพราะว่า quickshift คนละตัวกันนะฮะ เฮ้ยพี่ชานนท์แกปรับโหมดอะไรมาให้วะ ไม่ได้ดูเลย อืม คันเร่งเบากว่าคันเร่งเบามากเลย โอ้ quickshift กระชับแล้วก็นุ่มแบบนุ่มนวล smooth มาก smooth กว่าตัวเก่า อันนี้รู้สึกได้จริงๆสิ่งที่เพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวนะนี่ท่อเดิมไม่ใช่หรือว่าทำไมมันทำไมมีการยิงอย่างนี้ด้วยอ่ะ เดี๋ยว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 ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ ได้ยินเสียงยิงยิงท่อนะได้ยินเสียง backfire เลยอ่ะ ทำไมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามพี่ชานนท์รถเพิ่งมาได้ไม่กี่วันเอง พี่แกคงไม่ได้ไปทำอะไรมั้ง โอ้ย ความสุข ยางใหม่นี่มันดีจริงๆ <laughs> ยางใหม่มันหนึบเหลือเกิน สะใจสะใจ Quick Shift Down ผมว่ายังยังไม่ไม่ต่างจากเดิมมากนะโอเคมันกระชับแล้วก็มันไม่ค่อยแข็ง แต่ว่า Quick Shift Up นี่แบบดีงามจริง โอ้ เป็นหนึ่งที่เป็นรถหนึ่งในรถที่ผมขับแล้วมีความสุขนะ อาร์ วัน ยังคงเป็น อาร์ วัน เหมือนเดิมนะฮะผมว่าไม่ได้แตกต่างจากเดิมไม่ได้แตกต่างจากเดิมเลยแต่สิ่งที่ ยังเหมือนเดิมสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง ผมว่าเนี่ย Quick Shift นี่แหละมันมันมันเป็นตัวใหม่มันเป็นคนละตัวแล้วก็ อ่ากระชับแล้วก็ smooth กว่า smooth กว่าเดิม smooth กว่าเดิมจริงๆ เครื่อง ซี พี โฟร์ นี่มันดีจริงๆอ่ะ ถูกใจถูกใจ นะฮะความสูงนี่แหละ <laughs> ปัญหาของผม
จบแล้วไม่โคตรหวาดระแวง
<laughs> สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อยมากแต่มันชิบหาย นรกสัตว์ แต่โคตรเมื่อยเลยแต่มันสัตว์เลยนะ
เฮ้ยแต่ว่า quickshift ดีกว่าเดิมเยอะเลย
ดีกว่าเดิมไหมพี่
quickshift ดีกว่าเดิมครับ รถรถโอเคมันมันดีอยู่แล้วมันยังคงเหมือนเดิมแต่ว่า quickshift เนี่ย กระชับแล้วก็ smooth smooth กว่าเดิมไม่แข็งเลย
อ่า
รู้สึกแล้วสงสัยอย่างหนึ่งท่อเดิมมันยิงยิงขนาดนั้นเลยเหรอทำไมอ่ะ
อันนี้เปลี่ยนไวไป
อ๋อก็ว่าอยู่ว่าท่อเดิมมันจะมันจะยิงอย่างนั้นได้ไง
อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนแต่ไวไป
อืม ว่าแล้วสงสัยสงเออไม่ได้สังเกตเออใช่เปลี่ยนไวไปนี่ไง เนี่ยเออ ออกมา
ถอดได้หมดเลยนี่
อืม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  เออผมก็ลืมสังเกตไปผมเห็นท่อมันท่อเดิมแต่ว่าพอขับปั๊บเอ๊ะมันมันไม่ใช่ feel เดิมนี่ก็ยังงงงอยู่แต่มันมันโอเคอ่ะมันโอเคมากเลย
มันนิ่มกว่าเดิมเยอะเลย
ใช่ใช่ใช่
มีมีคลิปไหมครับ
มีครับมีไอ้นี่ก็มีนะ
มีเหรอ
มี
คลิปนิ่มกว่าเดิมเยอะ
สงสงสัยว่าตอนแรกพอขับปุ๊บตบเกียร์ปั๊บปุ้งเฮ้ยเดี๋ยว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 รู้สึกว่าท่อเดิม บิดมาเหมือนเดิมคือทุกอย่างมันมันโอเคมันเหมือนเดิมแต่ว่า quickshift ดีดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจริงๆสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่า quickshift ดีขึ้น
นิ่มขึ้น
นิ่มใช่นิ่มขึ้น นิ่มแล้วก็แบบมันระยะแบบกระชับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าง่ายอ่ะเข้าง่ายจริง
ไม่มีไม่มีเตะแข็งอย่างแต่ก่อน
อืมเมื่อก่อนตอนเหมือนกับไอ้กระเบนตัวแรกอะแข็งแข็งแข็งจริง
คันเร่งไฟฟ้าก็คือ เวลาขึ้นก็คือไม่ต้อง
อืมอืมอืม
เวลาตัวเก่าอ่ะถ้าเปิดคันเร่งอ่ะมันจะมีความเขาเรียกว่าอะไรกระชาก
อ่า
อันนี้จะ smooth
smooth
เยอะเวลาขึ้น
ใช่เพราะว่าผมผมตอนตอนตอนเปิดเนี่ยวื้งไปแบบมันไม่ใช่แบบว่า ดีดทีเดียวไงมันแบบกรูบขึ้นไปเลยเมื่อกี้
ที่เปิดโหมดที่เปิดให้ก็คือ
อ้าวผมสงสัยเมื่อกี้ว่าโหมดอะไรไม่ได้ดู
โหมด โหมดเนี่ยแบ่งได้
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยเป็นโหมดอิสระทั้งหมดเลยสี่โหมด
อืมอืม
A B C D เนี่ยแต่ว่าเราสามารถปรับข้างในได้สมมติว่า
อืมอืม
เราชอบขี่สนามเมื่อกี้นี้พี่ที่ขี่คือโหมด power หนึ่ง power หนึ่งนี่คือแรงที่สุด
อ่า ครับ
แต่ถ้าเป็นเรื่องความปลอดภัยยิ่งตัวเลขเยอะยิ่งปลอดภัยอย่างเงี้ย traction จริงๆได้ถึงเก้า
ยิ่งปลอดภัย อืม traction โอ้ละเอียดมาก traction เก้าเลย
เก้า แล้วก็ตัว slide control กับตัวนี้ brake control
อืม
คือผมปรับ traction เมื่อกี้เนี่ยแบบสนามก็คือประมาณสักห้าปล่อยฟรีนิดนึงเพราะว่าพี่ขี่ได้อยู่แล้ว
อืม
สี่
ว่าทำไมขี่มันยังเมื่อกี้
อ่า power นี่คือเปิดเต็มตอนนี้ม้าม้ามาเต็มออกหมดแล้วคันเร่งบิดก็คือตามมือเลย
<laughs> อ่าอ่า อืมใช่ตามมือเลย
เรารู้สึกว่า สมมติผมปรับตัวโหมดทิ้งไว้เป็นโหมด อย่างเงี้ย C อย่างเงี้ยก็จะปลอดภัยหน่อยชาร์จสำหรับน้องๆที่มือใหม่ก็เดี๋ยวเปิด
ครับผม อืมอืม ครับผม
power สี่ได้ เวลาตามมันก็จะมาช้าเวลาขึ้นมันจะหน่วง
อืมอืม
เลือกได้สำหรับอย่างเมื่อกี้ฝนตกผมก็จะเปิด
อืม ดีดีดี ก็ว่าเลยคันเร่งก็บิดบิดมันดีมันมันลื่นลื่นมากอ่ะ ลื่นแบบแบบมาแบบไม่มันเหมือนกับไอ แปดสองหนึ่งกับเจ็ดเก้าหกอ่ะจริงคือแปดสองหนึ่งมันจะ smooth กว่าแต่ไม่ใช่ไม่มานะคำว่า smooth ก็คือมันมานะแต่มันมันไม่ได้มาแบบกระโชกโฮกฮาก แต่ฟึบจังหวะนี้คือมันมันไต่แบบละเอียดอ่ะมันไม่ได้แบบไต่แบบดึงอย่างนี้แต่ความไต่ละเอียดมันลากได้ยาวมากกว่า โอเคครับอันนี้สำหรับ อาร์ วัน นะฮะ อาร์ วัน ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็เดี๋ยว ผมพักสักแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวจะไปตัวอื่นเราดูด้วยตัวไหนน่าจะเป็น อาร์ เซเว่น อาร์ เจ็ด
พักก่อนไหมหรือไปต่อ
จะไปเลยเหรอ เออพักก่อนพักก่อนโอเคเดี๋ยวน่าจะตามด้วย อาร์ เจ็ด แล้วก็อาจต้องลองฮะต้องลอง
อาเจ็ดแม่งมันสัส
เดี๋ยวสักแป๊บสักแป๊บเดี๋ยวให้น้องๆเขาลองก่อน อ่ะโอ
อาเจ็ดมันชิบหาย
<laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยมาต่อครับผม